ดูชื่อคลิปแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าวันนี้พี่มาเป็นไลฟ์โค้ชนะครับไม่ใช่นะครับแต่วันนี้นะฮะพี่จะมาเล่าถึงบทเรียนนะครับน้องที่พี่ได้จากนิทานเล่มหนึ่งนะครับวันนี้เป็นนิทานอยู่นะก็คือเล่มนี้เลยนะ The Alchemist นะครับโดยนักเขียนชาวบราซิลชื่อว่าคุณเปาโลโคเอลโยนะครับคำโปรยนี่เลยครับ A Fable about following your dream นะฮะนิทานเกี่ยวกับเรื่องการทำตามความฝันเออซึ่งน้องครับเล่มนี้เล่าถึงเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณซานติเอโกนะครับซึ่งก็มีวันหนึ่งนะครับที่เขาก็ไปนอนใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็ฝันบางอย่างแปลกๆก็เลยต้องให้หมอดูมาช่วยตีความนะฮะซึ่งหมอดูก็ตีความได้หมอดูหมอดูมากนะครับบอกว่าเฮ้ยฝันอันเนี้ยแปลว่า เธอเนี่ยกำลังจะมีโชคนะครับก็คือมีสมบัติชิ้นใหญ่รออยู่แต่สมบัตินี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับเพราะสมบัตินี้เนี่ยอยู่ไกลถึงประเทศอียิปต์ที่พีระมิดแห่งกรุงอียิปต์นั่นเอง ซานดิเอโกบอกอะไรวะเนี่ยผมอยู่สเปนต้องไปถึงอียิปต์เลยเหรอแต่เขาก็รู้สึกว่านี่มันคือความตื่นเต้นในชีวิตนะครับเขาก็เลยตัดสินใจออกเดินทางครับเพื่อไปล่าสมบัตินะฮะ ซึ่งตอนต้นของการเดินทางนะครับน้องซานติเอโกก็ได้พบกับกษัตริย์ของเมืองหนึ่งนะฮะซึ่งพี่ก็จำชื่อเมืองไม่ได้แล้วนะฮะเล่มนี้อ่านไปตั้งแต่ประมาณสี่กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าอะไรครับกษัตริย์องค์นี้นะครับก็บอกซานติเอโกว่าเฮ้ย you should แบบขายแกะ you ทิ้งเลยนะ แล้วไปตามความฝันของ you นะครับซึ่งเล่มนี้ความฝันเขาจะไม่เรียกว่า dream นะฮะเขาจะเรียกว่า personal legend นะครับแปลไทยก็คือเป็นตำนานส่วนบุคคลครับน้องโอ้โหใช้คำได้ยากมากนะฮะโอเคแต่เอาเป็นว่าซานติเอโกนะครับเพลงในหัวมันขึ้นมาเลยชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันนะฮะขายแกะแล้วก็ไปตามล่าสมบัตินะครับน้องซึ่งเรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงนะครับน้องฮะพี่ไม่ spoil แต่ไปหามาอ่านนะครับน้องนะแต่สิ่งที่พี่สามารถบอกได้นะครับก็คือเป็นประโยคทองนะครับหรือประโยคที่เด็ดที่สุดในหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งประโยคนี้จนถึงบัดนี้พี่ยังจำได้อยู่นะครับอาจจะไม่ได้จำแบบเป๊ะๆทุกคำนะครับแต่ว่าแก่นเนี่ยพี่จำได้เลยครับ เป็นประโยคนึงนะครับที่เขาบอกว่าเฮ้ย เวลาที่คุณทำตามความฝันเนี่ยแล้วคุณเจออุปสรรคเนี่ยนะครับเขาบอกเลยนะฮะว่า the universe conspires to make you achieve it นะครับก็คืออะไรฮะ จักรวาลเนี่ยนะครับกวนตีนนะครับคือเขาจะไม่ช่วยเราตรงๆครับแต่เขาจะแบบพยายามแอบคอยช่วยเราอยู่นะครับให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถทำตามความฝันได้สำเร็จ ซึ่งฟังดูเป็นไงฮะ โลกสวยชิบหายเออโลกสวยชิบหายตอนแรกพี่อ่านเล่มนี้เนี่ยพี่ไม่อินนะน้องพี่รู้สึกว่าอะไรวะทำไมทำไมมันต้องแบบว่าสุดท้ายต้องแบบทำตามความฝันให้สำเร็จด้วยวะเออแต่พอพี่ลองกลับมานั่งคิดดูดีๆเนี่ยพี่กลับรู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันลึก กว่าผิวของมันมากๆเลยนะครับ คำแรกคือคำว่า personal legend นะครับ สังเกตว่าเขาไม่ใช้คำว่า dream นะครับ แต่เขาใช้คำว่า legend นะครับ legend แปลว่าตำนานครับ และพอพูดถึงตำนานเนี่ย ตำนานคืออะไร ตำนานมันคือเรื่องราวครับน้องนะฮะ ซึ่งแก่นสำคัญของการเดินทางของซานติเอโกไม่ใช่การที่เขาเจอสมบัติหรือเปล่านะครับ สุดท้ายเจอไม่เจอไม่รู้น้องไปอ่านเอาเองนะครับ แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญกว่าก็คืออะไรครับ เส้นทางระหว่างทางของซานติเอโกที่เจอกับอุปสรรค แล้วก็ต้องตรากตรำแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปนะครับ บางทีก็โดนปล้น บางทีก็โดนทำร้ายนะครับ แต่บางทีก็สำเร็จกับอะไรบางอย่างนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้จริงเลยนะครับน้อง เพราะอย่างพี่เองเนี่ยบางคนอาจจะรู้นะครับว่าพี่เคยได้เหรียญทองฟิสิกส์เอเชียเหรียญเงินฟิสิกส์ระดับโลกนะฮะแต่ถามว่าส่วนตัวพี่เองพี่จำภาพที่พี่ขึ้นไปรับเหรียญหรือเปล่า คำตอบคือพี่ไม่ได้จำพวกนั้นครับ แต่สิ่งที่พี่จำเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือเรื่องราวระหว่างทาง มันคือการได้เจอเพื่อนในค่าย มันคือการได้เจอกับโจทย์ยากๆที่ตอนแรกเราทำไม่ได้ แล้วเราอยู่กับมันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนแล้วถึงทำได้ครับน้อง พี่จำแต่วันที่พี่เคยเสียน้ำตากับปีแรกที่พี่ไปแข่งที่มองโกเลียแล้วพี่ไม่ได้เหรียญคนเดียว แล้วปรากฏว่าปีถัดมาพี่สามารถ comeback กลับมาได้เหรียญได้นะครับ นี่คือเส้นทางนะฮะ ซึ่งมันเลยทำให้แก่นของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คืออะไรฮะ ก็คือว่าเวลาเราเจอกับอุปสรรคเนี่ย แน่นอนว่าเราท้อได้ แน่นอนว่าเราอาจจะแบบว่าแพ้ได้ แน่นอนเราอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญกว่าก็คือเรา enjoy the process ครับ ก็คือสนุกไปกับเส้นทางนี้นะครับ เอามันเข้าว่า แล้วก็เรียนรู้จากมัน มีน้ำตาก็มีน้ำตาไม่เป็นไรนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่เราจะจำได้ในตอนหลังเนี่ย มันไม่ได้สำคัญว่าเราทำความฝันสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ที่สำคัญคืออะไรครับ แต่ที่สำคัญคือเราได้ฝัน และที่สำคัญก็คือว่าเราได้เอาชนะกับอุปสรรคระหว่างทาง และได้เรียนรู้จากมันไปนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะก็คงจะจบกับเรื่องนี้ประมาณนี้นะครับ ใครอ่านเล่มนี้แล้ว หรือถ้าเกิดไปอ่านมาแล้วได้ข้อคิดอะไรอยากมาแชร์ เชิญช่องคอมเมนต์นะครับ เจอกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ